โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็อยู่กับ Jinkung นะครับ แล้วก็ AVA เซิร์ฟเกาหลีกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนนะฮะ ซึ่งรีวิวกันเป็นเซตเลย เหมือนครั้งที่เคยผ่านๆมานะฮะ ก็ครั้งนี้นะฮะ คือไอเซตเนี้ยผมได้ลองไป ทำแบบสอบถามนะครับ กับหลายๆคนนะฮะว่าอยากให้รีวิวให้ดูไหม เพราะว่าแบบ มันเป็นเซตที่คือพูดง่ายนะมันก็คือปืนมาใส่ skin นั่นเอง แต่ก็หลายๆคนก็ตอบรับมาอย่างดีครับว่าอยากดูกัน ซึ่งผมก็ครับจัดให้ครับตามความเรียกร้องครับ ซึ่งเซตนี้นะฮะเขาจะใช้ชื่อว่าเซต Happy Snow นะฮะ ซึ่งเป็นเซตที่เคยเอามาขายในเซิร์ฟนี้นี่แหละ ตอนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็เอาไปแล้วอ่าและตอนนี้เขาก็เอากลับมาแจกนะครับ เป็นกิจกรรมแจกครับ แจกปืนเนี่ย ก็อย่างละสามวันอะไรเงี้ยฮะ ก็ผมก็ได้มาทั้งเซตเลย ครบเซตเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่ามีอะไรกันมั่ง ตัวแรกนะฮะ อันนี้เลยฮะ อันนี้คือ เอส จี ห้าหก ยู ซี พี นะฮะ ซึ่งคือ ถามหลายคนถามว่า E เอ ซี ห้าหก เนี่ย มันคือปืน เอ ซี ห้าหก ยู ซี พี เนี่ยคือปืนอะไร นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ มันคือนี่ฮะ ซี ห้าหก Commando นะฮะ ซี ห้าหก Commando นะฮะ คือตัวรีเมคของ ซี ห้าสอง Commando นะฮะ ที่เขาเอามาแทน ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟไทยยังไม่มีนะฮะ ก็ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมาเซิร์ฟเนี้ยหรือเซิร์ฟนอกฮะ เซิร์ฟอื่น เซิร์ฟไหนบ้างผมผมไม่รู้นะ แต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่มาครับ คือแต่ตัวเนี้ยออกไปสักพักแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดู status กันนะฮะ แล้วก็ของแต่งด้วย ก็ดังนี้ฮะ ของแต่งก็อันนี้คือตายตัวนะฮะ ส่วนไอ้ท่อนะ อันนี้คือท่อที่ เวลาใส่ท่อเก็บเสียง ระยะจะไม่ลดลงนะฮะ ก็ใส่ไปครับ อันนี้ไกเพิ่มความแม่นนะฮะ เพราะว่าปืนนี้เนี่ย มีแรงดีดที่ เอ้ยไม่สิ ไม่ใช่ ขอโทษครับ ไม่ใช่ไกเพิ่มความแม่น ไกเพิ่มความนิ่งครับ ก็ปืนนี้ครับมันจะดีดพอสมควร ก็ให้ใส่ตัวนี้ไปครับ จะช่วยได้เยอะมาก ครับ ต่อไปนะก็ใส่กิฟนะ ใส่กิฟบวกนิ่ง อ่า แล้วก็ท้ายนะ อันนี้ท้ายอันนี้คือท้ายให้เล็งยิงดีขึ้นนะ ถ้าใครอยากเล็งยิงก็ใส่ไป ก็ได้นะฮะ โอเค อ่า ต่อไปนะ <coughs> อันนี้ฮะเป็น ซี แซด แปดศูนย์ห้า ยู ซี พี นะฮะ ไอ้ปืนนี้ฮะ ซี แซด แปดศูนย์ห้า มันคือตัวสีของไอ้ตัวนี้ฮะ ซี แซด แปดศูนย์ห้า Blend เอ หนึ่ง ซึ่งผมเคยทำคลิปไปหลายเดือนแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครอยากดูรีวิวตัวนี้ไปดูกันได้นะฮะ ครับก็คือ status เหมือนเดิมเลยเออไม่สิ เพิ่มกระสุนมาเนี่ย สองนัด อ่า ผมลืมบอกไปนะครับ เออ ไอเซ็ก ซิกไอห้าหกนี่มันก็เพิ่มกระสุนมาสามนัดนะฮะ ลืมไปครับ sorry ครับ ก็อันนี้ฮะ ก็คือ stat status นะฮะ ก็คือเหมือนเดิมเลย แค่เพิ่มกระสุนมาสองนัดครับ โอเคฮะ ต่อไปนะฮะ อันนี้คือ เอส บี เก้าแปด Beast ยู ซี พี นะฮะ มันก็คือ เอส บี เก้าแปด Beast ธรรมดานั่นแหละ แค่คุณมาบวกกระสุนเพิ่มอีกหนึ่งแค่นั้นเอง นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะฮะ ก็ของแต่งก็จะเหมือน เอส บี เก้าแปด Beast ทุกประการนะฮะ ตามนี้ครับ ก็ กล้อง Quick นะฮะ กล้อง Sharp แล้วก็กล้อง High Power กล้องอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมชอบ Quick นะครับ เพราะมันเร็วดี ผมก็ใส่ไปฮะ ส่วนอันนี้ท่อต้องใส่แน่นอนครับ ท่อ เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสี่ นะฮะ แล้วก็ไกอันนี้คือให้ใส่ Quick Swap ไปนะฮะ ก็จะทำให้การ ควักปืนเนี่ยเร็วขึ้น อ่า ครับ ต่อไปนะฮะ ต่ออันนี้จบเซต ยู ซี พี เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เรามาดูอันนี้ฮะ อันนี้คือ เซต Snowfall นะฮะ ซึ่งคือเซต Happy Snow เนี่ยมันมีสองเซตนะฮะ ต่อไปอันนี้คือเซต Snowfall นะฮะ อันนี้คือ Splash สิบห้า Snowfall นะฮะ ก็ เหมือน Splash สิบห้า ทุกประการเลยฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ เนี่ย ก็ ของแต่งก็เหมือนเดิมทุกประการเลยฮะ อันนี้ไม่เพิ่มกระสุนนะฮะ ไม่ได้เพิ่มกระสุนไม่ได้อย่างใด คือเจ็ดนั้นเหมือนเดิม ไกก็คือเหมือนเดิมมีไกสองไกนะ ก็คือไกเพิ่มความ คือเพิ่ม rate of fire เพิ่มการรัวให้เร็วขึ้น แล้วก็ไอ ไกที่บวกแรงแต่ว่าจะรัวช้าลง นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือไอไกที่รัวเร็วขึ้นเนี่ย มันจะ คือระยะจะน้อยลง แล้วก็ความแรงก็น้อยลง แต่ระยะ แต่ว่าไอไกที่ ไอบวกแรงเนี่ย ก็คือระยะเพิ่มขึ้น ความแรงเพิ่มขึ้น แต่ว่าจะรัวช้าลงมาก อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ แต่ผมขอบอกเลยว่าคือไกไอไกอันเนี้ย ไอไกบวกแรงเนี่ย เซิร์ฟเกาหลีตอนนี้เขาปรับเลยนะฮะ มันจะไม่เหมือนเซิร์ฟไทยนะฮะ ก็คือมันจะยิงได้ช้าลงมากนะฮะ ซึ่ง โดยส่วนตัวผมว่าไกที่บวกเร็วน่าจะดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ใส่ไปครับ ต่อไปนะฮะ เราเดี๋ยวขอคืนแป๊บนึง โอเค ต่อไปฮะ อันนี้คือ เอ็ก เอ็ม แปด Snowfall นะฮะ โอเค เห็นรูปหน่อย อ่า นี่ฮะ ก็ อันนี้บวกกระสุนมาสองนัดนะ โอเค ไก เอ็ก เอ็ม แปด นะฮะ ก็รู้จักกันดีนะฮะ ว่า เอ็ก เอ็ม แปด เนี่ย มันมีไกสองตัว ซึ่งถ้าดูจาก status ที่ภายนอกเนี่ย จะรู้จะเห็นว่ามันเพิ่มความนิ่งสามเหมือนกันเลยทั้งคู่ แต่พอใช้งานจริงแล้วครับ มันต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ อันแรกนะคืออันนี้ไกอย่างที่ คือเป็นไกที่แบบ ที่แรงดีดน้อยมาก แต่ยิงแล้วเป้าจะบานครับ คือ จะทำให้เป้าบานเนี่ยบานช้าลง แต่ว่า อ่า ขอขอโทษครับคือจะทำให้แรงถีบกลับน้อยลงอ่าแต่เป้าเนี่ยจะบานเร็วขึ้น แต่ว่ากระสุนกระสุนก็คือเกาะกลุ่มกันนะฮะ ส่วนอันนี้ครับก็คือไก่เพิ่มผมเรียกมันว่าไก่แม่นแล้วกันนะถึงแม้ว่าไอ้ status มันจะบอกว่าบวกนิ่งสามมาเถอะก็คือเนี่ยก็คือแรงถีบกลับนะจะยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าคือจะให้ปืนไกเนี่ยแม่นขึ้นก็คือบานน้อยลงอ่าซึ่ง แล้วแต่คนชอบนะฮะอันนี้ผมบอกจริงๆเลยว่าคุณจะชอบนิ่งแต่บาน ถ้าคุณคุมไหวคุณก็ใช้ไปแต่ถ้าคุณ แบบไม่ชอบแบบเป้าบานคุณก็ใส่นี้ไปฮะแต่ว่ามันจะมีแรงดีดอยู่นะก็อันนี้แล้วแต่ครับส่วนส่วนตัวครับผมชอบแบบที่นิ่งมากกว่าครับก็อันนี้ก็ ของผมนะอ่า โอเค ครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายอันนี้เป็นสไนนะฮะ มันคือนะฮะ เอส วี ดี Snowfall นะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยสนใจตัวนี้มาก ถ้าถามว่า เอส วี ดี Snowfall เนี่ย มันต่างจากเดิมยังไงก็ผมบอกเลยครับว่า เอส วี ดี Snowfall เนี่ยฮะ มันคือ อ่าอยู่ไหนวะ อ่ามันคือ เอส วี ดี Siba นะฮะ ที่บวกกระสุนมานัดเดียวนะครับแต่ว่า E เอส วี ดี Snowfall เนี่ยฮะมันจะใช้ อ่าโมเดลของอ่า ปืน อะไรวะ เออของ เอส วี ดี เอ็ม เอส อี นะฮะ ซึ่ง ผมเรียกมันว่านะฮะคือการยำเอาสองปืนมารวมกันใช้โมเดลของ เอส บี ดี เอ็ม เอส อี นะฮะแล้วก็มาใส่ status ของไอ ซีบ้า นะฮะก็ แต่ว่าคือโมเดลนี้สวยจริงๆครับปืนนี้ผมยอมรับเลยว่าสวยจริงๆผมยังชอบเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่านะฮะเราไปดูกันเลย ด่านอะไรดีวะ ด่านอะไรดีเอ่ยครับ เลือกไม่ถูกเลย <laughs> ด่านเยอะเกินเลือกไม่ถูก โอเคก็ เออด่านไหนดีวะ เออ โอเคด่านนี้แล้วกันนะจำไม่ได้มันคือด่านอะไรนะเดี๋ยวเราดูกันนะ โอเคครับมันอ๋อ conveyor นะฮะ conveyor อ่าอันนี้ก็คือ แคปตันนะฮะก็คือคล้ายๆ e biker ไอ biker อะ ก็คือวิ่งไปหาอันนี้ผมเคยทำไปแล้วกับคุณแกมนะครับรู้สึกจำได้ครับคลิปไหนผมจำไม่ได้แล้ว ครับโอเคฮะ เข้ามาในเกมนะเดี๋ยว เรามาดูกันทีละตัวเลยนะ ก็อันนี้ฮะคือ รูปร่างของ เอส จี ห้าหก ยู ซี พี นะฮะ <coughs> ก็รูปร่างครับคือ ใส่เป็น สีลายพรางดิจิตอลแบบ snow ฮะแบบหิมะฮะสวยขึ้นเยอะเลยไอ้ตัวนี้เออลายนี้ผมชอบมากเลยครับผมผมพูดตรงเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู status กันนะฮะเรามาดูประสิทธิภาพกันดีกว่า สิบเมตรเหมือนเดิมนะฮะกด full auto นะฮะ ครับสังเกตนะว่าแบบปืนนี้นะมีแรงถีบกลับที่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะก็ ซึ่งอาจจะทำให้คุณแบบหน้าดีดกันหน้าหงายกันเลยทีเดียวฮะ <laughs> ครับก็วิธีการเล่นนั้นก็คือให้คุมนะฮะคุมกดทีละ สามถึงสี่นัดนะฮะแบบนี้ฮะ ก็จะทำให้กระสุนกันเกาะกลุ่มกันง่ายขึ้นนะฮะก็ต่อไปเป็นทีละนัดนะฮะ โอเคฮะต่อไปลองนั่งยิงกันบ้างนะฮะแบบ full auto นะฮะ ดีดน้อยลงหน่อยนึงฮะแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีฮะ โอเคฮะต่อไปนั่งยิงแบบคุมนะฮะ โอเคครับ ต่อไปอ่าเล็งยิงมั่ง นะฮะ ก็เล็งยิงถ้าคุณใส่ท้ายเนี่ยมันก็จะดีขึ้นหน่อยนึงฮะ ก็สรุปโดยรวมนะฮะว่าปืนนี้นะฮะคือ รูปร่างมันสวยจริงฮะแต่ว่ามันเป็นปืนที่มีแรงถีบกลับพอสมควรนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างส่ายด้วยนะฮะก็จะทำให้เล่นยากนิดนึงเอ่อแต่โดยรวมแล้วถือมันถือว่าดีกว่า อี สี่ ห้าสอง ตัวเก่านะฮะ โอเคครับต่อไปเราดูปืนต่อไปกันนะฮะ ครับ อันนี้คือ Space สิบห้า Snowfall นะฮะหลายคนเห็นลายนี่ผมว่าต้องถูกใจกันแน่ๆเลยเพราะว่าลายมันสวยจริงฮะ เดี๋ยวมีเรืองแสงแวบๆด้วยนะ โอเคครับเรามาดูประสิทธิภาพของปืนนี้กันนะโดยการ full auto เหมือนเดิมครับกับไกแบบ บวกรัวนะฮะ ก็ตามสูตรนะฮะก็คือปืนนี้ฮะถึงจะรัวเร็วนะฮะแต่ว่าถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็ทำให้เป้าบานนะครับก็คือถ้าคุณเล่นก็เหมือนเดิมฮะก็ให้ค่อยๆกุนกดทีละนัดแบบเร็วๆนะฮะ แต่ว่าครับคือใส่ไกเนี้ยมันจะยิงเบาจริงๆครับคือคุณต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะ แล้วคุณค่อยยิงหรือไม่ก็คุณต้อง กะให้ดีๆฮะแล้วก็ยิงไปหลายๆนัดหน่อยนะมันถึงเขาถึงจะตาย โอเคฮะ ก็ ต่อไปนะ โอเค อันนี้คือ ซี แซด แปดศูนย์ห้า ยู ซี พี นะฮะ ก็อืมอันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวมาเรามาทดสอบให้ดูอีกรอบกันนะมา กดค้างนะฮะ ปืนนี้นะฮะถึงว่าสังเกตนะฮะว่าเป้ามันจะบาน นะครับเวลายิงเนี่ยแต่ว่าคือถึงแม้ว่าเป้าจะบานเนี่ยแต่ว่ากระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันนะฮะซึ่งไม่ค่อยเป็นผลต่อการยิงมากเท่าไหร่นะฮะโอเคครับวิธีการเล่นก็คือ คุมเอาฮะทีละห้านัดนะฮะ แรงถีบกลับก็น้อยเลยครับปืนนี้ถือว่าเป็นปืนหนึ่งที่เล่นไม่ยากครับถึงแม้เป้าจะบาน นะฮะต่อไปทีละนัดนะฮะ โอเคครับถึงคือปืนนี้ถึงจะยิงทีละนัดแต่เป้าก็ยังบานอยู่นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันไม่เป็นผลนะฮะ โอเคฮะต่อไปนะเรานั่งยิงนะแบบ full auto ก็ไม่ต่างจากเดิมมากครับก็คือเหมือนเดิมเป้าบานนะฮะ อันนี้คุมนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราลองยิงเล็งยิงดูบ้างนะฮะ ก็ตามที่เห็นนะฮะก็คือ กระสุนเกาะกลุ่มนะแต่ว่าพอมาหลังนี่เป้าบานชิบหายเลยฮะ โอเคฮะปืนต่อไปนะฮะ อันนี้ฮะคือ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Snowfall นะฮะอย่างที่ผมบอกครับปืนนี้ลายสวยจริงเนี่ยฮะแวบๆอีกแล้วฮะ โอเคฮะ ก็เรามาดูนะฮะกับไกที่ผมบอกว่ามันบวกแม่นนะฮะ full auto นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าคือมันจะมีแรงถีบกลับนะฮะแต่ว่าเป้าเนี่ยจะบานออกไม่มากถ้าเทียบกับอีอีกไกหนึ่งนะฮะซึ่ง เซิร์ฟไทยก็มีนะฮะคุณก็ไปลองกันเอาเองนะอ่า ครับปืนก็ไหนๆก็ไหนๆผมก็ขอสอน trick ปืนนี้เลยแล้วกันนะว่าคือสำหรับไกนี้ก็คือเวลาคุณเล่นนะก็ ค่อยๆแบบคุมนะฮะก็คือทีละห้านัดเหมือนเดิมครับ ก็จะทำให้กระสุนเกาะกลุ่มและก็ความแม่นยำสูงมากครับตามนี้ฮะต่อไปครับยิงทีละนัดนะฮะ ยิงทีละนัดถึง เป้านะฮะคือปืนนี้ค่อนข้างบานเวลากดยิงทีละนัดแต่ว่ามันก็เกาะกลุ่มกันเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวเรามานั่งยิงกันนะฮะ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรต่างกันมาก นั่งยิงแบบคุมนะฮะ ต่อไปก็เล็งยิงนะฮะ เล็งยิงนี่กระสุนจะกระจายกว่าเดิมครับ มากกว่าการกดค้างแบบ full auto สิฮะก็ ปืนนี้กล้องก็ไม่ได้จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกนะ โอเคฮะต่อไปก็เป็น class sniper กันบ้างนะฮะ เออ โอ้ยผมลืมใส่แน่เลย เดี๋ยวผมสักครู่นะฮะ เดี๋ยวออกไปใส่ให้ดูกันลืมลืมขอโทษครับ ขออภัย ลืมใส่ e ตัว เอส วี เก้าแปด มา sorry ฮะ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ฮะ sorry ครับ ขอโทษ ขออภัยอย่างสูงนะฮะ โอเคครับ เคมาต่อนะฮะ กับ อันนี้คือคลาสสุดท้ายนะ ก็คือ sniper นะฮะ อันนี้ก็คือ เอส บี เก้าแปด Beast ที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยปืนนี้ก็มาแล้วนะฮะ ก็รูปร่างหน้าตาก็เนี่ยมาใส่ลายหิมะก็สวยครับ อันนี้ผมชอบจริง นะฮะ ขวาขึ้นมา เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อ่า อ่า มีเสียงแล้ว โอเค อันนี้ก็คือ เอส บี เก้าแปด Beast นะ วันนี้ฮะ เรามาลองกับ Quick Scope กันนะฮะ ดูนะว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะฮะ เนี่ยก็คือซูมเร็วมากฮะ แล้วก็ Quick Swap ได้สบายๆนะ เพราะว่าปืนนี้ขึ้นลำเร็ว เนี่ย เอ้ย ขอโทษครับ ชักเร็ว เออ นี่ไง ชึบ ชึบ นะครับ ผมจะลองแบบเร็วๆเลยนะ โอเค เนี่ยก็เร็วมากเลยฮะ แทบจะเป็น semi เลยปืนเนี้ย เพราะว่าการ quick swap ของปืนนี้ถือว่าเร็วสุดแล้ว นะฮะ เร็วกว่า เอ็ม สี่สิบ ซะอีก โอเคครับ ต่อไปเรามาดูสุดท้ายกันแล้ว ก็เนี่ย ที่ผมบอกว่าสวยนักสวยหนา ก็ เอส วี ดี Snowfall นะ แต่ว่าโมเดลนี้สวยจริงฮะ ผมยังชอบเลย นะ ก็คือเป็นตัวใหม่ฮะ เขาเปลี่ยนโมเดลใหม่ให้ ขึ้นมาก็ค่าขึ้นลำก็ไม่ ค่าชักขึ้นมาก็ไม่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มีตามสูตรนะฮะ ก็คือมีลาย มีแสงวับวับนะฮะ เงาวับวับเลย แสงเรืองแสง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ชึบ ก็เหมือนดากูนอฟ เอส พี ดี ซีบ้าทั่วไปนะฮะ ที่ แรงถีบกลับน้อยนะฮะ แล้วก็มีความแรงพอสมควร เรียกว่าแบบมีความแรงที่สุด ความแรงเยอะสุดดีกว่า ถ้าเป็น snipe semi ฮะ ถ้าไม่นับ Barrett นะฮะ อ่าขอโทษถ้าไม่นับ Barrett แล้วก็วาสองพันนะฮะ sorry ฮะ โอเคฮะ ก็ อ้าวปักหลุด แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่ง ปัญหาเยอะจริงวันนี้ โอเคฮะ sorry ฮะโอเค มาดูกันต่อนะวิธีกุมก็ ให้คุณกดทีละนัดนะครับ เพราะว่าคือถ้าคุณกดค้างเนี่ยความความนิ่งมันจะน้อยลงและกระสุนก็จะเด้งขึ้นด้วย ก็ให้คุณกดทีละนัดนะฮะเพราะว่าปืนนี้เนี่ย ต่อนัดเนี่ยคือแรงถีบมันน้อยอยู่แล้วฮะ เนี่ยเกาะกลุ่มกันพอสมควรนะฮะสำหรับ snipe semi นะฮะแล้วก็มีความแรงที่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ โอเคฮะก็ นั่งยิงก็คงเหมือนกันเนาะโอเคฮะก็ เรียบร้อยครับจบกันนะฮะจบกันไปสำหรับเซต Happy Snow นะฮะก็ หวังว่าหลายๆคนนะฮะคงจะ enjoy กับวิดีโอนี้กันนะฮะ ก็เดี๋ยว เซตนี้นะครับผมก็ขอย้ำอีกครับว่าผมมาได้มาฟรีๆนะฮะจากเซิร์ฟเกาหลีนะฮะก็ ผมก็เลยเอามาให้ดูกันนะฮะซึ่งถ้าได้เซตอะไรมาอีกนะฮะผมก็แน่นอนครับว่าจะจัดมาให้ดูกันอย่างแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ